สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีโอกาสเดินทางมาที่วัดหนองแฟบจังหวัดชลบุรีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระถึง3วัดด้วยกันนะคะ
ครับสำหรับวันนี้เราก็มีโอกาสเดินทางมาเยี่ยมเยียนสถานที่วัดหนองแฟบนะครับ เดี๋ยวพวกเราจะไปไหว้พระกันนะครับ เพราะว่าวัดหนองแฟบนี้ก็มีพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็เป็นลักษณะพระพุทธรูปปางมารวิชัยองค์สีเหลืองทองนะครับ
ค่ะ
เกศบัวตูมนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ไปชมโบสถ์สวยๆนะครับ แล้วก็ไปที่วิหารพระที่มีความศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้เราพาเพื่อนๆมาถึง 2-3 วัดด้วยกันนะครับ ติดตามกันให้จบคลิปนะครับ เราคิดว่าช่วงนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาอาจารย์หญิงพาไปเลยดีกว่านะครับ
ไปค่ะ ช่วงนี้เรามาถึงบริเวณด้านหน้าหลวงพ่อใหญ่แล้วนะคะ อยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีค่ะ
ครับสำหรับวันนี้พวกเราก็มีโอกาสเดินทางมาเยี่ยมเยียนสถานที่วัดหนองแฟบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่พร้อมทั้งมาสักการะบูชาหลวงพ่อใหญ่เพื่อเป็นการขอพร เราคิดว่าช่วงนี้เรามีโอกาสเดินทางมาแล้ว เรามาตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันเลยดีกว่านะครับ เราก็ขอพรกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ติดตามชมกันให้จบคลิปเลยนะครับ สาระดีๆมีประโยชน์อยู่ในคลิปนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ หลวงพ่อใหญ่ใกล้ๆนะครับ บริเวณบันไดทางขึ้นก็มีท้าวเวสสุวรรณนะครับ อยู่บริเวณด้านซ้ายด้านขวา2ตน แล้วก็เป็นพญานาคราชอยู่ที่ราวบันไดสวยงามมากเลยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไปไหว้พระ3วัดกันนะครับ เดี๋ยวเสร็จจากวัดนี้แล้วเราจะไปวัดเขาแรดนะครับ เสร็จจากวัดเขาแรดเราก็จะไปต่อที่วัดเสือสำราญนะครับ เราก็จะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไปเยี่ยมเยียนสถานที่ของวัดนะครับ ไปทำบุญไหว้พระเยี่ยมชมบริเวณสถานที่นะครับ เผื่อวันหนึ่งท่านมีโอกาสนะครับ จะเดินทางมา ไหว้พระทำบุญกันกับสถานที่ของวัดที่เราได้นำเสนอและเผยแผ่ไว้นะครับ
ค่ะ งดงามจริงๆเนาะ
ครับ เพราะว่าบริเวณสถานที่ของวัดนี้นะครับ เป็นธรรมชาติมากเลยนะครับ บริเวณตรงนี้ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปที่ น้ำตกเล็กนะครับ น้ำตกเล็กๆที่อยู่บริเวณหน้าฐานนะครับ นี่ก็คือพญานาคนะครับ ที่อยู่บริเวณราวบันได สวยงามมากเลยจริงๆนะครับ เพราะว่าองค์หลวงพ่อเป็นองค์สีเหลืองทองนะครับ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ครับสำหรับช่วงนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณน้ำตกเล็กๆนะครับ ชื่อของเขาคือชื่อน้ำตกเล็กๆนะครับ เป็นธรรมชาติจริงๆ สวยงามมากนะครับ ต้นไม้นี่เขียวชอุ่มเลยนะครับ อาจารย์หญิงบอกชอบตรงนี้จริงๆ
ค่ะเป็นธรรมชาติ
สำหรับวันนี้เราก็มีโอกาสเดินทางพาเพื่อนๆมาเยี่ยมเยียนสถานที่นี่ก็คือโบสถ์ของวัดหนองแฟบนะครับโบสถ์นี้สวยมากเลยนะครับก็มีการปฏิสังขรณ์มาเมื่อไม่นานนี้นะครับมีการทาสีใหม่ปรับปรุงดูแลใหม่นะครับตอนนี้ก็พาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณหอระฆังและก็ ศาลาการประเรียนนะครับ นี่ก็คือลานวัดบริเวณสถานที่นะครับ หลวงพ่อใหญ่ก็อยู่ไกลๆนะครับ
สง่างามจริงๆ
ครับตอนนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆเข้ามาเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณประตูหน้าวิหาร นะครับของพระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่ประดิษฐานอยู่ที่วัดแห่งนี้นะครับ ตอนนี้กำลังมีการปฏิสังขรณ์ใหม่นะครับตกแต่งสียังไม่เสร็จนะครับ ภาพจิตรกรรมก็ยังเขียนไม่เสร็จแต่วันนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่กันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆมีโอกาสก็ติดตามกันมาภายหลังก็ได้นะครับมาทำบุญไหว้พระมากันได้ทุกวัน ครับสำหรับช่วงนี้เราก็เข้ามาสู่ภายในนะครับ พระเกจิอาจารย์ก็ ประดิษฐานอยู่ในวิหารตรงนี้นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็แต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมาทำบุญไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เยี่ยมชมบริเวณสถานที่แล้วก็มา ไหว้พระขอพรกับพระเกจิอาจารย์กันนะครับ
จ้ะ ช่วงนี้มาที่วัดเขาแรดกันค่ะ เดี๋ยวสักครู่แล้วเราจะไปข้างบนด้านบนกันนะคะ
ครับสำหรับวันนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมมาทำบุญไหว้พระ นะครับที่วัดเขาแรดด้วยนะครับก็
ค่ะไปกันเลยค่ะ
ช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆเยี่ยมชมบริเวณสถานที่นะครับ วัดเขาแรดนี้ก็อยู่บนเขาเขาก็ไม่สูงจนเกินไปนะครับแต่ว่าเป็นธรรมชาติดีมากๆเลยนะครับ
ลมเย็นพัดสบายสบาย
ครับตอนนี้เราก็มาเยี่ยมชมภาพจิตรกรรมที่อยู่บริเวณผนังมณฑปนะครับ สำหรับวันนี้เราไม่ได้เข้ามณฑปนะครับเพราะว่าพระคุณเจ้าที่ถือลูกกุญแจก็ไม่อยู่เสียดายเหลือเกินนะครับไม่งั้นเราจะพา เพื่อนๆนะครับเข้าไปไหว้พระในมณฑปแต่ไม่เป็นไรตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่พระบุรพาจารย์แล้วนะครับ
ค่ะพระเกจิชื่อดัง
ก็ อดีตนะครับอดีตเป็นเจ้าอาวาสของวัดเขาแรดทั้งหมดเลยนะครับ ก็มีความศักดิ์สิทธิ์มากทุกวันนี้มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาน้อมสักการะบูชาขอพรนะครับเพราะว่าเมื่อที่ผ่านมาเนี่ย พระเกจิอาจารย์ทั้งหมดนี้เป็นผู้ที่ว่ามีเมตตานะครับมีชื่อเสียงโด่งดังก็มีผู้คนเคารพกราบไหว้อย่างมาก
ค่ะ
จนท่านลาละสังขารไปแล้วนะครับแต่ถึงปัจจุบันนี้ก็ยังมีคนกล่าวขานอยู่นะครับ สำหรับหลวงพ่อวิชิตนะครับ ซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับของวัดนี้ท่านก็ได้ลาละสังขารมานานมากเลยนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ สรีระสังขารท่านยังอยู่ในโลงแก้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีโอกาสเดินทางมาแล้วก็มาน้อมสักการะบูชาขอพรกันได้ทุกวันนะครับ เดี๋ยวต่อจากตรงนี้ไปอาจารย์หญิงจะพาเพื่อนๆขึ้นไปบนเขาชั้นบนอีกชั้นหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ไปเยี่ยมชมบริเวณชั้นบนแล้วก็ไปไหว้ขอพรกับพระพุทธรูปปางป่าเลไลองค์สีเหลืองทองนะครับ
ได้พบกับธรรมชาติลมเย็นสบาย
เราเชื่อเลยว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนได้มาที่นี่สักครั้งเราบอกเลยว่าไม่อยากกลับแน่นอนเพราะว่าธรรมชาติสวยงามมากเลยนะครับ ถึงแม้ว่าเขาแลบนี้จะเป็นเขาไม่ใหญ่ก็จริงอยู่แต่บอกว่างามมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ติดตามต่อไปเลยนะครับ ตอนนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่บริเวณพญานาคราชนะครับสามเศียร เป็นนาคราชสามเศียรทอดหางขึ้นไปชั้นบนเลยนะครับอยู่ที่บริเวณ ศาลของ พ่อเจ้าเขานะครับ
ค่ะ
สำหรับศาลพ่อเจ้าเขานี้ก็ ก่อสร้างเสร็จเมื่อไม่นานนี้นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าศาลพ่อแก่ฤาษีนะครับแล้วก็ พระสังฆจายครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นบนนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆขึ้นไป เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมด้านหน้าพญานาคสักแป๊บหนึ่งนะครับ
ค่ะ เจ้าเขาหรือเขาเจ้าด้วยกันเหมือนนี้นะ
ก็อดใจรอสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นบนกันตอนนี้เราก็มาอยู่บริเวณด้านหน้าพญานาคราชแล้วนะครับ แหมงดงามจริงๆเลยครับขนาดสามเศียรนี่ครับ พญานาคสามเศียรก็มีอยู่สองตน อยู่ที่บริเวณราวบันไดทางขึ้นนะครับทอดหางขึ้นไปชั้นบนนู้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเยี่ยมชมธรรมชาติที่อยู่บนยอดเขาตรงนี้สักแป๊บเพราะว่าเป็นเขาเล็กๆนะครับแต่ว่าธรรมชาติดีมากเลย
ค่ะ
นี่ก็คือบันไดทางขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนโน้นกัน ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมขึ้นมาอยู่บริเวณชั้นบนแล้วนะครับตอนนี้แล้วก็ให้เยี่ยมชมบริเวณชั้นล่างก่อนนะครับ ที่เห็นด้านหน้าก็คือศาลาการประเรียนนะครับ ก็มีพระพุทธรูปใหญ่ที่อยู่ในศาลานั้นแต่วันนี้เราไม่ได้เข้าไปนะครับพาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมอยู่บริเวณตรงนี้
เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระปางป่าเลไลกัน
ครับสำหรับช่วงนี้ เราก็พากันเยี่ยมชมไปเรื่อยๆนะครับก็ได้ทั้งบุญและได้ทั้งความสุขในวันนี้นะครับ นี่ก็คือบริเวณศาลเจ้าเขานะครับที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาบนบานศาลกล่าวแล้วสำเร็จกันที่ตรงนี้เยอะเลยนะครับ บางคนก็มาขอโชคขอลาภนะครับบางคนก็มาบนบานศาลกล่าวเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องอะไรต่างๆทั้งหมดแล้วสำเร็จกันจริงๆสำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่บริเวณ ซุ้มตรงนี้นะครับมาเยี่ยมชมกันก่อนนะครับซุ้มนี้เป็นซุ้มโบราณจริงๆมีมานานแล้วนะครับ ตอนนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระพุทธรูป ปางป่าเลไลโอ้โหงดงามมากจริงๆนะครับ
ค่ะ แล้วว่าพุธกลางคืน
สีเหลืองทองงดงามจริงๆเลยนะครับพวกเราเห็นนี่ ไม่อยากไปจากตรงนี้เลยครับอยากยืนดูนานๆนะครับเราก็มาน้อมสักการะบูชาเพื่อเป็นการขอพรกันเลยดีกว่านะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราขอพรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แม้เรื่องขอพรนี่ผมอาจารย์นั้นนี่ถนัดจริงๆนะครับ
<laughs> ถนัด
ไปตรงไหนขอพรหมดเลยครับเพื่อนๆยังไงก็ขอไว้ก่อนนะครับขอให้เรามีความสุขมีความเจริญเจริญรุ่งเรืองในชีวิตเราจะทำอะไรก็ขอให้เราสมความปรารถนาตามที่เราขอแล้วได้จริงๆนะเพื่อนๆนะ
ค่ะ
ได้จริงๆขอให้เรามีความศรัทธาเถอะตรงไหนได้ผลทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าแต่ละวัดเนี่ยที่อาจารย์หญิงและผมอาจารย์นัทเนี่ยพาเพื่อนๆไปเนี่ยไม่ต้องห่วงครับวัดนั้นศักดิ์สิทธิ์ทุกวัด ยอมรับว่าศักดิ์สิทธิ์จริงๆแล้วแน่นอนจริงๆนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆที่เข้ามาติดตามชมกันใหม่ๆก็อย่าลืมนะครับ ถ้าถูกใจแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดโอกาสคลิปดีๆต่อไปนะครับ
ค่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่พวกเราสรรหาสร้างมาให้เยี่ยมชม
แล้วก็ ก็คือช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ
ค่ะ
เราก็จะพยายามนะครับพยายามสรรหาวัดต่างๆเอาออกมาให้กับเพื่อนๆได้ดูได้ชมกันเพื่อเป็นพุทธบูชาไปด้วยกัน
ค่ะเหนื่อยแค่ไหนก็ทนได้
นี่ ตอนนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าหลวงพ่อกวัก เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับทำไมถึงเรียกว่าหลวงพ่อกวัก
หลวงพ่อกวักก็ศักดิ์สิทธิ์
เพราะว่าเป็นพระพุทธรูปนะครับเป็นพระพุทธรูปลักษณะยกมือกวักนะครับทางวัดก็เลยตั้งชื่อว่าหลวงพ่อกวัก ไม่กวักธรรมดานะครับเพื่อนๆกวักเงินกวักทองกวักโชคกวักลาภนะครับนี่เรื่องจริงเลยนะครับความเป็นมาเป็นอย่างนี้จริงๆก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาน้อมสักการะบูชาขอพรมาไหว้มากราบแล้วก็สำเร็จกันเยอะเลยนะครับ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่บริเวณวิหารพระที่อยู่บริเวณด้านหลังของหลวงพ่อกวักนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นพระพุทธรูปหลายปางเลยที่อยู่บริเวณตรงนี้ และเดี๋ยวเสร็จจากวัดนี้เสร็จเราจะพาเพื่อนๆไปที่วัดเสิร์ชสำราญอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี บริเวณด้านหลังตรงนี้ก็เป็นพระพุทธรูปปางนาคปกและหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับเอาละครับตอนนี้เรามาถึงวัดบ้านเสิร์ชเป็นที่เรียบร้อยนะครับติดตามชมกันให้จบคลิปเลยนะครับ
วัดเสิร์ช
บริเวณและสถานที่ของวัดบ้านเสิร์ชนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเยี่ยมชมบริเวณสถานที่องค์พระนะครับแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณและวิหารโบราณนะครับเป็นเรียกว่าวิหารบุรพาจารย์โบราณนะครับ เก่าแก่มากเลยยังหลงเหลืออยู่นะครับ เวลาพี่น้องประชาชนเดินทางมาทำบุญไหว้พระก็จะมาสถานที่ตรงนี้นะครับเป็นสถานที่ไหว้พระและปิดทอง และทำบุญถวายสังฆทานก็อยู่บริเวณตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ช่วงนี้ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับวันนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆมา ทำบุญไหว้พระ3วัดนะครับ เราก็จะพยายามสรรหานะครับเกี่ยวกับเรื่องสถานที่ของวัดและสถานที่ต่างๆทั้งหมดเพื่อเป็นการ เรียกว่าส่งเสริมกันแล้วกันนะครับเพื่อนๆ ส่งเสริมวัดส่งเสริมพระศาสนาของเรานี้ให้ยืนยาวและให้สืบต่อไป
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็น5วัด10วัด
ครับเดี๋ยวเรามีเวลาดีๆเราจะไปทำเกี่ยวกับสัก9วัดกันแล้วกันเนาะ
ค่ะ
เลข9เอาเลข9เป็นเลขมงคลเลข9คือดาวพระเกต ให้มีเทวดารักษาและคุ้มครองนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามีเวลาเดี๋ยวเราจะไปทำ9วัดนะครับ ตอนนี้เราก็ทำเกี่ยวกับ5วัดบ้าง3วัดบ้างนะครับ นี่ก็คือพระพุทธรูปปางนาคปกโอ้โหงดงามจริงๆนะครับ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระศิวลีนะครับ เป็นพระผู้มีเมตตามหานิยมจริงๆถ้าใครได้สักการะบูชาแล้วโชคลาภเกิดนะครับโชคลาภนานาประการแน่นอน
มหาลาภ
ครับตอนนี้เราก็พา กันมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับติดตามไปเรื่อยๆ ก็เหลือเวลาอีกไม่นานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะอำลาพาจากกันไปแต่เดี๋ยวเราจะไปชมที่ บริเวณภายนอกสักครู่หนึ่ง นี่ก็คือท้าวเวสสุวรรณมหาโชคนะครับก็มีผู้คนมาบนบานศาลกล่าวแล้วมาไหว้นะครับมาขอก็ได้โชคได้ลาภกันเยอะเลยตรงนี้นะครับ ครับช่วงนี้ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ พวกเราก็มีความยินดีจริงๆนะครับที่ได้เดินทางมาเยี่ยมเยียนสถานที่ของวัดหลังจากที่เราเคยผ่านมานานเนมากเลยผ่านมานานมากแล้วนะครับวันนี้มีโอกาสย้อนรอยถอยหลังกลับมา ครับตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่บริเวณวิหารบุรพาจารย์นะครับ ที่สร้างขึ้นใหม่แต่ก็หลายปีแล้วนะครับ บริเวณสถานที่ของวัดตรงนี้นะครับก็เป็นสถานที่ที่ไม่กว้างมากมายจนเกินไปแต่ก็ศักดิ์สิทธิ์มากเช่นเดียวกันนะครับ ช่วงนี้ก็มา ถึงที่ตรงนี้แล้วนะครับก็เหลือเวลาอีกไม่นานแล้วเดี๋ยวอาจารย์หญิงก็จะต้องอำลาพาจากกันไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้า ก็จะกลับมาพบกันใหม่ตอนนี้ติดตามชมกันไปเรื่อยๆ นี่คือวิหารเก่าโบราณเรียกว่า วิหารบุรพาจารย์นะครับ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆเยี่ยมชมกันไปเรื่อยๆด้านหลังก็เป็นโบสถ์วัดนะครับ โบสถ์หลังนี้ใหญ่มหึมาเลยนะครับสวยงามมากเลยนะครับ แล้วก็วิหารบุรพาจารย์นี้ก็เป็นเสากลม4ต้นนะครับเป็นวิหารโบราณโบราณจริงๆเลยนะครับ นี่แหละครับคือบุรพาจารย์ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในหลุมสี่เหลี่ยมนี่แหละครับ ผมเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ก็เพิ่งจะมาเห็นเหมือนกันนะครับเขาเรียกบุรพาจารย์เราก็ต้องเรียกตามนะครับเพราะว่าเราต้องมีความเคารพศรัทธาสถานที่นะครับ สำหรับช่วงนี้มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วเหลืออีกไม่นานแล้วเดี๋ยวอาจารย์หญิงก็จะอำลาพาจากก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาพบกันใหม่เราก็จะนำเสนอสถานที่ของวัดมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเยี่ยมชมไปเรื่อยๆช่วงนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ